มาดูเที่ยวที่สิบเอ็ดท่านผู้ชม เที่ยวที่สิบเอ็ดนั้นเป็นหน้าที่ของร่องน้ำสีแดงเป็นเรือศรีสตึกครับเรือดีจากพี่น้องจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เมืองแปะ เจอร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือหงแก้วป่าจากพี่น้องทางสปปลาว
เอาละครับเที่ยวแรกเป็นหงแก้วป่าเป็นฝ่ายกำชัยได้ก่อน
ใช่
มาดูเที่ยวนี้พยัคฆ์ร้ายจากเมืองแปะศรีสตึกจะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่เพราะว่า
ใช่
ท่านนายกกิฟบอกว่าตอนนี้ชุดนี้ต้องใส่แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วครับอาจารย์แดง ศรีสตึกกับหงแก้วป่า เอาละครับลอยลำลงมาแล้ว ตั้งลำอยู่ในคนนี้เป็นเรือดีล่องน้ำแดงครับศรีสตึกครับตั้งลำไปแล้ว
ครับผม
หงแก้วป่า
ก็ไหลลงมา
กำลังจะไหลลงมาครับเข้าเทียบทุ่น
ใช่
ส่วนศรีสตึกนั้นจอดที่ชานชาลาหาคนขึ้นรถแล้วในขณะนี้
เออ
ไหลลงมา ไหลลงมาครับอาจารย์ครับ
พอมาเจอหงแก้วป่าครับเรียกว่าพี่น้องชาวอำเภอสตึกพี่น้องบ้านผมโอ้ หายใจลึกแล้วถอนใจใหญ่แล้วจะไหวเขาไหมเนี่ย
บ้านแดงเปล่า
ใช่ผมบอกเลย พี่น้องสตึกพี่น้องบุรีรัมย์ใจใหญ่อยู่แล้วแพ้ชนะถือเป็นเกมกีฬามันเป็นเรื่องธรรมดายืดอกสู้เขา
จ้า
ใช่โอ้ยเสียงเล็กเหลือเกินข้าไม่ปลื้ม
เอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ เรือเที่ยวนี้ศรีสตึกนั้นใช้ฝีพายจากกองพลทหารราบที่หกกองพันทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์ อยู่ในร่องน้ำสีแดง ส่วนเรือหงแก้วป่านั้นเป็นเรือพี่น้องจากแขวงคำม่วนครับจากสปปลาวครับออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเลยเอาแล้วว่าเสียงกองดังแล้วขับคอทั้งคู่กันลอยแล้วเลี้ยวปิวแล้วล่องมาเลยทีเดียวครับใส่กันมาจ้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 าสายน้ำแตกกระสานสารเทนกระโดดกระเด็นครับหมูกันแหลกหลานป่าเรือไทยศรีสตึกอื่นเป็นเรือนี้ลงน้ำแดงวันนี้เจอกับหงแก้วป่ากับเที่ยวนี้เป็นรอบกลับสายน้ำมาดูที่ว่าศรีสตึกจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่เพราะหงแก้วป่าพยายามทะยานพุ่งออกมาก่อนแล้วชนิดที่ว่าไม่หัวเพียงหัวท้ายเพียงได้สู้กันถึงดีกาอย่างแน่นอนเอาละไว้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมต่างฝ่ายต่างไม่ยอมไม่มีคำว่าปฏิไม่ยอมความมาแล้วใส่กันมาเป็นที่ว่าตาต่อตาฝันต่อฝันเลยทีเดียวละจ้า
มาดูที่ครับท่านผู้ชมครับสามารถล้างแค้นได้ไหมในขณะนั้นนัดแรกนั้นหงแก้วป่านำชนะอยู่มาดูที่ว่าศรีสตึกจะสามารถล้างแค้นได้ไหมตอนนี้เปิดไปไปหัวท้ายสุดไปกับเป๊ะคู่กี้สูสีดูดีกันมาเลยทีเดียวยังดูบอกบอกไม่ถูกจะหนีไปไหนศรีสตึกจะหนีไปไหนหรือว่าหงแก้วป่าจะลำใจต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างอีต่างคนต่างนี่ต่างคนต่างเปลี่ยนเสียงแจกกันมาแล้วก็คู่กี้สูสีดูดีมาไปจะไปไปจะไปคู่กี้สูสีศรีสตึกศรีสตึกศรีสตึกและแล้วก็
โอ้
พรวด
เข้าเส้นชัย
เดี๋ยวคอยว่าญาติเลือกไปคอยญาติพออโต๊ะข้านพูดได้หลายอยู่ในน้องสาว
ขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือหน่อยครับ ขอบคุณครับ
โอ้ ยอมรับจิตน้ำใจพี่น้องศรีสตึกครับสู้ใจขาดจริงๆ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพายคู่ที่ สิบเอ็ด เที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือศรีสตึกร่องน้ำแดงกับเรือหงแก้วป่าร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือหงแก้วป่าเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เหลือจากนี้ไปท่านผู้ชมครับมาดูกัน